โอ้ไปกินข้าวมันไก่กว่าอู้ข้าวมันไก่ดีกว่าฉันหิวข้าวมันไก่มากเลย อยากกินข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ โอ้ คุณน้าครับมีอะไรกินครับ อ๋อมีพวก ผัดกะเพราหมูสับ ก๋วยเตี๋ยวมีหมดทุกอย่างครับ ครับไปเอาอะไรครับก็สั่งมา เอาอะไรก็สั่งมาครับผมเอาอะไรดีนะ ผมเอา อะไรดีนึกก่อนผมเอาผัดหมูกรอบครับ อ๋อหมูกรอบไข่ดาวครับคล้ายๆกับผัดกะเพราหมู สับกับไข่ครับเอาผัดหมูสับครับอ๋อได้เลยครับ ได้เลยได้เลยไปลองไปรออยู่เก้าอี้ครับ ฮ่ารออยู่ เฮ้ยแก ไอ้พวกคนชั่วน่ะมันไม่ดีหรอกมันเป็นคนต่างด้าวพม่าน่ะ มันมีปืน แกน่ะต้องไปฆ่ามันให้ตายใช่ไหม อ๋อใช่ครับผมฆ่ามันให้ผมเกลียดคนพม่ามาก ไอ้พวกพม่าน่ะ มันเข้าที่ประเทศไทย ใจไหม เข้าใจครับ หนังไทย เฮ้ย ค่ะ ผัดกะเพรามาแล้วผัดกะเพรามาแล้วจ้าเอามาฝูงให้จ้าโอ้ คุณป้าพูดเหมือนตลกมากโอ้ไม่ต้องถูกใจหรอกพอใจแล้วกินผัดกะเพรา กินผัดกะเพราหมูกรอบว่ะ อ้าย อ๋ออร่อยมากๆจริงๆโคตรสุดยอดสุดยอดมากๆโอ้อิ่มแล้วไปหากระทืบพม่ากว่ามันมาหาประเทศไทย โอ้แกพูดถูกมากจ้ะนะโอ้โหดีใจจริงๆอยู่กันความสุขหนอ โอ้โหคนต่างดาวพม่าหรือเรียกว่าโรงเรียนภาษาไทยดิ เฮ้ยคุณไปไหนครับ อปเปลเปลฟีอปเปลเปลฟีลปูลฟี อ้าวพม่าเหรอต่าง ดาวพม่าเหรอ ต่างดาวพม่าเหรอเฮ้ยอปเปลฟีลฟีอปเปลฟีอปเปลเปลฟีลปูฟีอปเปลฟีแกก็ไปนะแกพูดพม่าใช่ไหมฉันฟังแล้วฟังนี่ไม่ออกหรอกแกต้องตาย ลเปลฟีลเปลฟีลเปลฟีลฟูลฟี แกมาหาประเทศไทยไหม แกจะฟังทหารมาแย่งแผ่นดินใช่ไหม แกรอทหารเหรอแกไม่ต้องรอหรอก แก บังอาจ ต้อง ตาย เฮ้อแกต้องตายแน่ๆ อ้าวแกมายืนอะไรตรงนี้อพูดเลยสีหรือฟูหรือฟูเออสีหรือสีสีพม่าเหรอพม่าฉันทำไม่ออกฟังไม่ออก ฟูหรือฟูสีหรือสีหรือฟู พม่าใช่ไหม พม่าเหรอ เออเก๋าเหรอกวนตีนกูเหรออย่ามากวนตีนอีกอย่ามาซ่าอีก เอาไงกู มังอาจมากละ มังอาจเกินไป เฮ้ยเอาไปเลยสิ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 จีวะจีวะจะสิแกไม่ต้องมาพูดให้ฟัง แกเป็นคนพม่า ฉันเกลียดพม่าฉันไม่รับพม่าหรอก อันนี้ที่ประเทศไทยแกก็มาอยู่ใช่ไหมแกก็มาแย่งแผ่นดินเหรอ อย่างนั้นแกไม่สามารถแย่งได้หรอก แกจะยึดแผ่นดินไปได้ไง แกน่าสมควรแกพม่าไปแย่ง แกเป็นคนพม่าใช่ไหม พม่าเหรอมายึดแผ่นดิน คนธรรมดาคนไทยแกไล่ออกไปใช่ไหม แกอย่ามังอาจนะ แกน่าสมควรไม่ที่อยู่ แกอย่ามาปากดี แกรู้เรื่องไหม ขั้นสอง ว่าแกต้องตาย ข้างที่หนึ่งไปแล้ว ข้างที่สองฉันจะยิง ฉันจะยิงให้พวกมันพม่าลูกประเทศไทยก็ได้กลับมาเห็นไหมคนไทยก็ได้กลับมา แต่เขาคิดว่าเรายิงมันตาย หมาของผมนี่ ตัวขาวชื่อว่าตัวเทพ เทพเจ้าสายฟ้านี่หมาชื่อว่าตัวมันชื่อว่าเทพเฉยเรียกว่าเทพเจ้าสายฟ้าเทพเจ้าสายฟ้า วิ่งไปกลัว แล้วฉันเอามีดดิ โอ้โหหน้าโหดจริงๆเห็นไหมดูหน้าผมโมโหมาก เดี๋ยวกันนะคนที่ดู YouTube กับเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดดิ่งนะกดเลยเธอกดให้กำลังใจ ให้กำลังใจที่ผมปกป้องแผ่นดินให้ถ้าเกิดแกเป็นคนพม่าไม่กด ฉันจะยึดแผ่นดินพม่าเหมือนกันฉันจะแย่งเหมือนกันประเทศไทยก็ไม่ใช่คนดีนะแย่งได้หมดทุกอย่างแกมังอาจต้องตาย อย่าทุกคนดู YouTube อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดให้กำลังใจให้ชื่อว่าคาร์บอยคาร์บอยคาร์บอยเล็กซี่เฉยชื่อว่าคาร์บอยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะกดดิ่งนะ กดเลย